ครับช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ วันนี้ก็ มาอยู่กับข้อเหวี่ยงลูกค้านะครับ ตอนนี้ลูกค้าบอกให้เอามาตั้งศูนย์ให้หน่อยนะครับ ก็ ศูนย์มันไม่ได้นะครับ ก็ที่เชื่อมมันแตกนะครับ แต่อันนี้ผมมองดูแล้วนะครับ น่าจะเป็นการเปลี่ยนก้านนะครับ เปลี่ยนก้านกับสลักมาใหม่ นะครับ แล้วก็ เนี่ยแผ่นชิมใหม่ข้างหนึ่งเก่าข้างหนึ่ง นะครับ แล้วก็ลูกปืนใหม่ยังไม่ได้ใช้ปลายก้านก็ใหม่ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็กำลังจะตั้งศูนย์ให้นะครับ นี่ครับ ดูศูนย์ข้อเหวี่ยงเลยครับ อย่างนี้ก็ ตั้งไม่ไหวนะครับ บอกตรงๆเลยครับ อย่างนี้ตั้งไม่ได้นะลูกค้า นะครับ สาเหตุที่ว่าตั้งไม่ได้นะครับ เพราะว่านะครับ มันเบี้ยวเกินจริงนะครับหนึ่งเลยนะครับสองเลยนะครับ ห่วงข้อเหวี่ยงต้องมีปัญหาแน่นอน นะครับไม่งั้น ถ้าเคาะเนี่ยครับ เบาๆมันต้องไม่ไปนะครับ ตอนนี้อ่ะเดี๋ยวเราวัดดูศูนย์ก่อนนะครับ ฝั่งนี้สูงนะครับ ฝั่งนี้ต่ำเดี๋ยวลองเคาะดูก่อน อ้าว เคาะทีเดียวครับ นี่ กลายเป็นฝั่งนี้ต่ำฝั่งนี้สูงเลย กลับกันเลย นะครับ อันนี้ก็ตั้งไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะว่าสาเหตุที่ตั้งไม่ได้นะครับ เป็นยังไงครับ ก็เวลาเอาข้อเหวี่ยงไม้ตั้งก็ลูกค้าเช็คมาด้วยนะครับ ว่าห่วงมันใช้ได้หรือเปล่า นะครับ อันนี้ห่วงข้อเหวี่ยงนะครับ เดี๋ยวลองใช้เหล็กเล็กๆเบาๆนะครับ โอ้โหเคาะเบาๆก็ไปนะครับนี่ครับ ไปตามมือเลย โอ้โหอย่างนี้ไม่ต้องเคาะแล้วครับ บิดตั้งเลยนี่ แบบนี้เลยนะครับ บิดได้เลยข้อเหวี่ยง หลวมมากนะครับโอ้โห ก็อย่างนี้ตั้งทั้งวันก็ใช้ไม่ได้นะครับนี่ครับ มันบิดได้เลย นะครับ ศูนย์มันก็ไม่มาสักที นะครับ แบบนี้วิธีการแก้นะครับ ต้องยืดใหม่อย่างเดียวเลยนะครับ ก็คือ ยืดใหม่เนี่ยก็คือทำชักเดิมได้นะครับ เท่าเดิมเลยที่ยืดมาเนี่ย นะครับ แต่ว่าเปลี่ยนห่วงใหม่ตรงเนี้ยนะครับ เปลี่ยนห่วงใหม่แล้วเปลี่ยนสลักใหม่นะครับเนี่ยใช้สลักใหม่ๆแบบเนี้ยที่มันยังไม่เคยอัดยังไม่เคยไหม้ใส่เข้าไปนะครับ เพราะว่าอย่างนี้นะครับ เคาะหน่อยเดียวนะครับนี่ครับ นี่ไปเลยนะครับ ใช้ไม่ได้ห่วงเสียนะครับเนี่ยครับ เนี่ยเคาะหน่อยเดียวไปแล้วขนาดนี้เลยนะครับ แล้วคิดดูสิครับ ถ้าไปอยู่ในรถมันจะใช้งานได้ไหมเนี่ย นะครับ ก็สรุปว่านะครับ ต้องแจ้งลูกค้าแล้วว่า ข้อเหวี่ยงใช้ไม่ได้นะครับ ห่วงพังหมดเลยนะครับ เคาะเบาๆนะครับ เนี่ยไปหมดเลย นี่ครับ ก็ถ้าใครมีแบบนี้ก็เช็คกันก่อนนะครับ ลูกค้าไม่ต้องส่งมานะครับ เสียค่าส่งนะครับ ส่งมาตั้งศูนย์นะครับ ถ้าส่งมาทำใหม่ส่งได้นะครับ แบบนี้ ถ้าส่งมาตั้งศูนย์ไม่ไหวครับ ถึงตรงเชื่อมให้ก็ใช้งานไม่ได้นะครับ เร่งไม่กี่ครั้งก็ข้อเหวี่ยงบิดแน่นอนนะครับ แบบนี้ก็ แก้ได้คือทำห่วงใหม่เลยนะครับ ลูกค้าตั้งศูนย์ไม่ได้นะครับ